สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว สมชัยโต้กลับ วาทกรรมปกป้องรัฐธรรมนูญ ที่สวชอบอ้าง บี้ประชาธิปัตย์ถอนตัว นายสมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และรองประธานกมธ.ศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญ โพสต์แสดงความคิดเห็น ระบุว่า ฟังอภิปรายของสวตลอดวันที่ผ่านมา เป็นบทสะท้อนถึงวิธีการคิดของคนที่มียศทหาร คนที่มีตำแหน่งเป็นสวมานานทุกยุคทุกสมัย คนที่อยู่ใกล้ชิดกับอำนาจ จนมีมุมมองและทัศนคติที่ดูถูกประชาชน เช่น ไม่สามารถไว้วางใจให้ประชาชน ร่างรัฐธรรมนูญเอง เหมือนตีเช็คเปล่า ยากต่อความไว้วางใจ ให้ทำหน้าที่สมาชิกวุฒิสภาที่รักษาประโยชน์ของประชาชนเสียจริงๆ ประเด็นอภิปรายของเหล่าสวและคำตอบของเด็กๆที่ผมได้ยินมา 1. รัฐธรรมนูญเพิ่งใช้ได้2 ปี ไม่เห็นจำเป็นต้องรีบแก้ คำตอบคือ โธ่พี่ ของเน่า ของเสียซื้อมาก็ต้องโยนทิ้ง ซื้อใหม่นะ ยังจะเก็บไว้ทำเตี่ยอะไร 2. สภาแก้ทั้งฉบับไม่ได้ เคยมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมาแล้ว คำตอบ ลุงอ่านญัตติของทั้งพรรครัฐบาล และพรรคฝ่ายค้านหรือยัง ทั้งสองญัตติเขาไม่ได้แก้ทั้งฉบับ เขายกเว้นหมวด1และหมวดที่2 ถ่างตาดูบ้าง 3. สวชุดนี้มาตามรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญมาตรา 256 ให้เรามีหน้าที่ต้องรวบรวมให้ความเห็นชอบ เวลาแก้รัฐธรรมนูญ จะลงมติให้ตัวเองไม่ทำงานอย่างนี้ได้อย่างไร เดี๋ยวโดน 157 คำตอบคือ หิริโอตปะ และการเคารพกฎหมายนั้นมาพร้อมกับเหตุการณ์ได้ดีจริงๆ 4. แก้รัฐธรรมนูญ เรื่องแก้ วิธีการแก้ ต้องทำประชามติ ยิ่งร่างใหม่เสียเงินเป็นหมื่นล้าน เสียดายเงิน เอาไปแก้โควิดดีกว่า คำตอบ ตัวไหนมันเขียนกติกาว่าวิธีการแก้ต้องลงประชามติ และตัวไหนมันเขียนรัฐธรรมนูญห่วยๆ ไม่เป็นกลาง เข้าข้างพวกมัน ให้ต้องเสียเงินร่างใหม่นะ 5. ให้สสร.ที่เลือกตั้งจากประชาชน ร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้หรอก เหมือนตีเช็คเปล่า ให้ได้อย่างไร คำตอบ เงินกู 6. สวชุดนี้อยู่เลือกนายกแค่5 ปีเอง เดี๋ยวก็หมดหน้าที่แล้ว คำตอบ ผมดูพี่อภิปรายเมื่อวานวันเดียว ผมว่าให้ทำงานต่ออีกวันก็จะอ้วกแล้ว ถอนตัวเถอะครับ ประชาชนจะยกย่องสรรเสริญ หากรัฐบาลเล่นปาหี่ ให้พรรคร่วมรัฐบาล ยื่นเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่แอบสั่งสวให้ลงมติขวาง ประชาธิปัตย์ที่ประกาศนโยบายหาเสียงว่าจะผลักดันแก้รัฐธรรมนูญ ควรถอนตัวกับการอยู่ร่วมรัฐบาลได้แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ